สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบเก้า ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มกันที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับสเปอร์ไป หนึ่งสาม ครับ เกมนี้ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากเซิร์กอูริเย่ แฮร์รี่เคน และก็ตองกีเอ็นโดเบเล่ครับ ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากทางเดวิดแมคโกเดต ลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดไปแบบ ศูนย์ศูนย์ นั่นเองครับ ยิงกันไม่ได้เลยฮะ เหงาๆกันไปเลยทีเดียว ส่วนอีกคู่หนึ่งแมนซิตี้ระเบิดฟอร์มโหดครับ ถล่มคริสตัลพาเลซไป สี่ศูนย์ ครับ จอห์นสโตนครับ ยิงไป สอง เม็ด แล้วก็ที่เหลือมาจากอินคายกุนโดกันกับลาฮีมสเตอร์ลิง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ฮะ แมนยูยังนำเป็นจ่าฝูงครับ เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง แล้วก็ สาม เป็นแมนซิตี้กับเลสเตอร์ครับ มีทีมละ สามสิบห้า คะแนน แต่แมนซิตี้เนี่ยประตูได้เสียดีกว่าครับ บวกอยู่ สิบหก ส่วนเลสเลสเตอร์ในบวก สิบสอง และที่สำคัญคือแมนซิตี้นี่เตะน้อยกว่าเพื่อนอยู่ หนึ่ง เกมด้วยกัน อันดับ สี่ ตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับ ห้า สเปอร์ สามสิบสาม คะแนน อันดับ หก เป็นเอเวอร์ตันมี สามสิบสอง คะแนน อันดับ เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า เป็นเชลซี เซาแธมป์ตัน เวสต์แฮม ที่มีทีมละ ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนอันดับ สิบ อันดับ สิบ ก็เป็นวิลล่าครับ มี ยี่สิบหก คะแนน มาที่อันดับ สิบเอ็ด ตอนนี้ก็เป็นอาร์เซนอลมี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม อย่างลีดกับคริสตัลพาเลซมีทีมละ ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ สิบสี่ วูฟ ยี่สิบสอง อันดับ สิบห้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด มี สิบเก้า อันดับ สิบหก ไบรตัน มี สิบเจ็ด อันดับ สิบเจ็ด เบอร์ลี่ มี สิบหก ครับ แล้วก็มาที่โซนตกชั้น อันดับ สิบแปด ฟูลแลม สิบสอง คะแนน อันดับ สิบเก้า เวสต์บรอม สิบเอ็ด แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ เชฟยูที่เก็บไป ห้า คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป สิบสาม ประตู แล้วก็แฮร์รี่เคนฮะ แอสซิสต์มากที่สุดที่ สิบเอ็ด ลูก และค่ำคืนวันนี้นะครับ ผมยังมีหนึ่งคู่ อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และเดี๋ยวปิดท้ายกันที่เกมนัดตกค้างเลยดีกว่านะฮะ ก็เริ่มกันที่เช้าวันพุธที่ ยี่สิบ มกราคมก็จะมีเวสต์แฮมเจอเวสต์บรอม แล้วก็เลสเตอร์เจอกับเชลซี เช้าพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมมีแมนซิตี้เจอวิลล่ากับฟูลแลมพบกับแมนยูไนเต็ด เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่ แล้วก็เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม แอสตันวิลล่าก็จะเล่นในบ้านเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด